สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาบำรุงผมกันนะคะ วันนี้เราจะใช้ผลิตภัณฑ์ Metal DX Pro Guarantee Your Color ชุดนี้นะคะ เราจะทำการบำรุงซ่อมแซมผมกันค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ สเต็ปที่หนึ่งก็คือ Metal Naturalizer ซึ่งคุณสมบัติของเขาก็คือปรับสภาพเส้นผมก่อนการทำสีและปกป้องเส้นผมที่อ่อนแอเปราะขาดง่าย ฉีดลงไปให้ชุ่มๆแล้วก็เกลี่ยให้ทั่ว วันนี้เราใช้นูอองเซล เพื่อที่จะเคลือบปิดเกล็ดผมรักษาเกล็ดผมเป็นนูออง นูอองเซลเคลียร์ เป็นตัวบำรุง ไม่มีสีนะคะ ตัวนี้เป็นเคลียร์ ใส่ให้ทั่วแบ่งผมน้อยๆค่ะ ตัวนี้มันจะมีความหนืด ต้องค่อยๆแบ่งผมน้อยๆ แล้วก็ค่อยๆนวด ค่อยๆนวด ให้ครีมซึมเข้าเส้นผม นวดช้าๆไปเรื่อยๆ จนกว่าจะทั่วทั้งหัว สังเกตว่าผมน้องก็จะแห้งเสียเพราะว่าผ่านการฟอกมาหลายรอบแล้วนะคะ เราก็ต้องบำรุงเขาเพราะเดี๋ยวก็จะต้องฟอกกันอีกแล้วค่ะ เสร็จแล้วก็มาอบไอน้ำประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ ไอน้ำใช้ไอเบาๆอุ่นๆ เสร็จแล้วก็ได้เวลาแล้วก็นวดนวดให้คลายความร้อนออกจากเส้นผมนะคะ นวดนวดนวดจนเส้นผมเย็น เสร็จแล้วก็ใช้ล้างให้สะอาด แล้วก็ใช้ Anti Metal Cleansing Cream ซึ่งเป็นยาสระผมที่ช่วยขจัดการสะสมของซึ่งช่วยขจัดการสะสมของอนุภาคสิ่งสกปรกตกค้าง รวมถึงปัจจัยภายนอกอาทิเช่นทองแดง ซึ่งเป็นโลหะหนัก ซึ่ง โลหะหนักก็จะมีอยู่ทั่วไป น้ำยาสระผมที่เราใช้หรือว่าเคมีที่เราทำหรือมากับน้ำ ซึ่งพวกนี้เราถ้าไม่ขจัดมันออกไปบ้างมันจะสะสมตกค้างอยู่ในเส้นผมของเรานะคะ เสร็จแล้วก็ล้างออกให้สะอาดค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ Anti Deposit Protector ซึ่งเป็นตัวบำรุงคืนความแข็งแรงให้เส้นผมหลังใช้ทันที ทำให้พันธะบอลแข็งแรง เชื่อมแกนผมประมาณนั้นค่ะ แล้วก็ นวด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  ทิ้งไว้ ห้านาทีค่ะ ครบ ห้า นาทีแล้วก็มาล้างออก ล้างออกแล้วก็ ใช้ ตัวมาร์ก เนี่ยค่ะ ตัวมาร์ก มาร์กครั้งสุดท้าย เพื่อเป็นการบำรุงผมให้ครบทุกขั้นตอน ตักมาประมาณหนึ่งช้อนค่ะ แล้วก็ ใส่เข้าไปนวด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  แล้วก็ทิ้งไว้ห้านาทีค่ะ เสร็จแล้วก็มา เป่าผมมาเช็ดผมค่ะ ห้ามขยี้ขยี้ผมนะคะ พันแล้วก็บิดบิดบิดค่ะ เช็ดหนังศีรษะ บิดผมอย่าขยี้ผมส่วนที่ เสีย เพราะจะเป็นการทำลาย เกล็ดผมเสร็จแล้วเราก็ใช้ กันความร้อนค่ะ ตัววิตามินโนคัลเลอร์ สิ่งนี้จะหอมมาก ช่วยกันความร้อน เป็น วิตามินโนคัลเลอร์ ten in one นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่เซรั่มตัวรีแพร์ ของ L'Oreal นะคะ หวี นวดหนังศีรษะให้ลูกค้า เพราะว่าหวีตัวนี้จะเป็นปุ่มๆ นวดหนังศีรษะลูกค้ารู้สึกผ่อนคลาย นวดนวดนวด เสร็จแล้วก็เป่า ให้หมาดๆแล้วก็ไดร์ค่ะ เสร็จแล้วผมน้องก็จะออกมานุ่มๆเงาๆแบบนี้นะคะ สามศูนย์สี่ hair color ยินดีให้บริการค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ